ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในช่วงวัยรุ่นแกะกล่องกันได้แล้วเป็นช่วงที่ผมเนี่ยจะมาแกะกล่องของพัสดุที่ผมสั่งไปให้ดูกันนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโมเดลรถ1:4ซะส่วนใหญ่นะแต่วันนี้พิเศษนิดหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาลุ้นรถ rare รถหายากกันดีกว่าในนี้เนี่ยในกล่องนี้คือ Hot Wheels Premium นะครับเป็น Hot Wheels Premium Set Euro Speed นะซึ่ง Hot Wheels Premium เนี่ยปกติเขาจะออกมาเป็นเซตๆอยู่แล้วนะเซตละ5คัน5คันแต่ละเซตเนี่ยมันก็จะมีชื่อเรียกของมันอย่างเซตนี้เนี่ยจะเป็นเซต Euro Speed ซึ่งเซต Euro Speed เนี่ยแบ่งเป็นเบอร์1ถึง5แต่มันจะมี อีกแบบหนึ่งเป็นแบบพิเศษก็คือเบอร์0ก็คือจะเป็นรถใน1ใน5นั่นแหละแต่ว่าจะเป็นสีดำเนาะแล้วก็ตัวแพ็คเนี่ยจะเขียนว่าเป็นเบอร์0เป็นเลข0ก็คือมันจะเป็นรถหายากนะครับค่อนข้างมีราคา resale นี่คือหลักพันแน่นอนนะพันกว่าบาทเผลอๆ 2,000 3,000 ด้วยถ้ารถนั้นเป็นโมเดลที่นิยมอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นรถ chase ด้วยเบอร์0ด้วยเนี่ยก็จะยิ่งทวีคูณราคาแพงขึ้นไปอีกนะ แต่จริงๆไม่ต้องเป็นโมเดลนิยมอะไรก็ได้นะเป็นแค่เบอร์0เฉยๆก็แพงแล้วนะก็หลักพันแล้วซึ่งการจะได้เบอร์0เนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับไม่ใช่ว่าหาได้ง่ายๆนะครับคือไปเดินเจอตามห้างอาจจะเจอได้แหละแต่อาจจะโอกาสยากหน่อยนะคือถ้ามันหลุดมาแขวนบน shelf ในห้างเนี่ยก็ถ้ามีคนเจอก็รีบหยิบไปก่อนแล้วนะโอกาสน้อยมากๆที่เราจะบังเอิญไปเจอถ้าอยากได้จริงๆเนี่ยผมแนะนำว่า pre-order กับพ่อค้าแบบที่ผมทำนี้ก็คือ pre-order มาทั้งกล่องแบบนี้เลยเราจะมีโอกาสลุ้นนะครับคือปกติแล้วพ่อค้าก็จะเปิด pre พวกเซตพรีเมียมอะไรอยู่แล้วถ้าเราสั่ง1เซต5คันเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้แต่ถ้าเราสั่ง pre-order เป็น2ชุดเลย2เซตเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รถ chase ด้วยเพราะว่าเขาจะส่งมาให้ทั้งลังแบบนี้เลยนะเป็นลังแบบเดียวกับที่โรงงาน Hot Wheels ส่งขายให้กับพวกตามห้างใน1ลังเนี่ยมันจะมี2ชุดเลยเป็นเบอร์1-5ครบเลยนะอยู่ในลังนี้2ชุด ซึ่งถ้าเรา pre-order มาเป็นแบบ2ชุดแบบนี้เนี่ยทางพ่อค้านะครับที่เปิด pre เซต Hot Wheels เนี่ยเขาจะไม่แกะนะเขาจะส่งมาให้ทั้งลังแบบนี้มันมีโอกาสที่1ใน10คันในกล่องนี้เนี่ยจะเป็นเบอร์0ด้วยก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันจะเจอหรือเปล่านะในคลิปนี้ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวระหว่างแกะผมก็จะพูดไปด้วยนะครับคือไอ้กล่องนี้นะผมก็เคยเปิดให้ดูกันไปแล้วนะคลิปหนึ่งตอนนั้นจะเป็นเซต Silhouette มั้งตอนนั้นผมก็ได้ chase ไปด้วยนะดวงดีมากๆเลยวันนี้ก็มากล่องแล้วนะครับผมมาลุ้นกันว่าเราจะได้รถ chase หรือเปล่านะศัพท์ในวงการเขาจะเรียกว่ารถ chase นะครับผม ผมขออนุญาตใช้คำว่ารถ chase แล้วกันเนาะเบอร์0เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่าเนาะในเซตนี้ก็จะมีรถหลายคันนะ Euro Speed จะเป็นพวกแบบรถซุปเปอร์คาร์ hypercar ของทางยุโรปนะครับซึ่งเบอร์0เนี่ยจะเป็น Bugatti Bolide เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเราจะได้ Bugatti Bolide สีดำหรือเปล่าลุ้นกันไปพร้อมกันเลยครับ อันนี้ผมยังไม่เคยแกะมาก่อนเลยนะมาลุ้นกัน1 2 3ปึ๊บ ยังไม่เจอ <laughs> นะครับผมต้องเปิดอีกชั้นหนึ่งมาลุ้นกันรอบนี้แหละ เห็นของจริงแล้ว1 2 3ปึ๊บ ไม่เห็นว่ะจากมุมผมนะผมเห็นแค่ คันนี้เป็น Bugatti สีฟ้าซึ่งเป็นสีธรรมดาไม่ใช่เบอร์0หันอีกฝั่งหนึ่งปึ๊บ สีฟ้าเหมือนกัน ไม่ได้ครับผม รอบนี้เกลือครับนี่ Bugatti Bolide เป็นสีธรรมดานะไม่ใช่สีดำถ้าเป็นเบอร์0เนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับอันนี้เป็นเบอร์1สีธรรมดา ปึ๊บ นี่โอ้โหเกลือครับผมรอบนี้ ไม่ได้ครับ โอ้โห ส่วนคันอื่นก็น่าสนใจนะ จริงๆเกลือไม่ได้เบอร์0ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าคันทุกคันในเซตนี้ก็ค่อนข้างสวยนะ อย่างเฟอร์รี่นี่แน่นอนว่ามีราคาซื้อขาย resale กันค่อนข้างสูงแน่นอนนะครับนี่โอ้สวยเลย อันนี้เป็น Aston Martin นะ Vantage GTE นะครับผมโอ้เซ็งหน่อยวันนี้ไม่ได้ครับ เกลือ <laughs> โอเค อันนี้เป็น Pininfarina นะครับ Battista สวยเหมือนกันสวยเหมือนกันนี่โอ้โห ก็อย่างที่บอกว่าเราจะได้มา 2 ชุดเลยนะครับนี่มันก็จะเบิ้ลมาคันละ 2 แพ็คนี่แบบนี้เลย อันนี้เป็นMcLaren Solus GT นะอันนี้เฟอร์รารี่อีกคันหนึ่งโอ้แล้วก็ฟึบอันนี้ Aston Martin โอเคหมดแล้วในลังนี้นะครับโอ้น่าเสียดายวันนี้ไม่ได้รถ chase นะครับผมไม่ได้รถหายาก แต่ไม่เป็นไรชุดที่แล้วเราได้กันไปแล้ว ตอนนั้นได้เป็นMcLaren 720S ชุดแต่ง Liberty Walk ไปนะในเซต Silhouette เนาะวันนี้เซต Euro Speed เกลือนะครับไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าราคาที่ซื้อมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคา pre-order นะก็ค่อนข้างถูกกว่าราคาซื้อขายบนห้างอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมเอาไปขายต่อ ก็น่าจะพอได้กำไรอยู่บ้างนิดหน่อยหรืออาจจะเข้าทุนนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วในเซตนี้เนี่ยมีเฟอร์รี่ด้วยนะผมคิดว่าน่าจะพอได้กำไรอยู่นะถ้าเอาไปขายนะครับผมก็จะเก็บไว้แค่ชุดเดียวอีกชุดหนึ่งอาจจะขายออกนะครับปล่อยออกไปรถคันอื่นๆในเซตก็น่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวผมพามาดูทีละคันดีกว่าเดี๋ยวขอเอาคันที่ซ้ำๆออกไปก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดของแต่ละคันเลยดีกว่านะในเซตนี้ Euro Speed ผมบอกเลยว่าสวยทุกคันไม่ได้รถหายากไม่เป็นไรนะแต่ละคันคือเบอร์ปกติก็สวยเหมือนกันอยู่แล้วนะครับนี่อันนี้คันแรกนะครับ Bugatti Bolide เป็นเบอร์1นะของเซต Euro Speed นี่ ก็จะเป็นรถ Hyper Track Car ของทางแบรนด์ Bugatti นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ W16 Turbo 4 ตัวนะครับเป็นรถที่สำหรับวิ่งในสนามเท่านั้นนะไม่สามารถวิ่งบนถนนแบบถูกกฎหมายได้นะเป็นรถที่โหดดิบเถื่อนสุดๆของทาง Bugatti นะครับผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่าเหมือนแสงจะสะท้อนแพ็คมองรายละเอียดรถเห็นยากนิดนึงนะครับในคลิป โอ้แต่รายละเอียดดีครับด้วยความที่อันนี้เป็น Hot Wheels Premium นะครับไม่ใช่ Hot Wheels แพ็คฟ้าธรรมดา รายละเอียดจะค่อนข้างครบครันนะค่อนข้างดีเลยนะรายละเอียดนี่ดูโอ้โหสวยงามครับผม ตรงไฟหน้านี่จะเป็นรูปตัว X นะสำหรับ Bugatti Bolide นี่ด้านข้างก็สวยนะสีมีความเป็นเกล็ดๆด้วยนะ มีความแบบมีเอฟเฟกต์ นะครับเป็นเกล็ดๆเม็ดๆสะท้อนแสงด้วยคันนี้จะมาเป็นสีดำตัดด้วยสีฟ้าของ Bugatti นะจริงๆมันไม่ใช่สีดำนะมันเป็นสีแบบน้ำเงินเข้มเลยตรงเนี้ยไม่ใช่สีดำนะครับไม่รู้ในกล้องจะเห็นเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือเปล่า แต่ของจริงเป็นสีน้ำเงินค่อนข้างเข้มเลยนะเกือบจะดำแต่ว่าไม่ดำนะเป็นสีน้ำเงินเข้มแล้วก็มี เอฟเฟกต์ เป็นเม็ดๆนะเล่นแสงหน่อยนะครับสะท้อนแสงสวยงามมากนะครับด้านบนก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ นี่ครับด้านหน้าไฟหน้าจะเป็นรูปตัว X นะครับมีลงโลโก้ Bugatti มาด้วยสีแดงๆตรงกลางตรงนี้ตัวล้อจะเป็นล้อแบบ Aero Disc นะครับเป็นล้อแบบปิดๆทึบๆแบบนี้ในด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็นไฟรูปตัว X นะ สวยมาก นะครับนี่ โคตรสวย อันนี้ด้านท้องรถก็จะเป็นสีดำปกติธรรมดานะครับแต่ด้วยความเป็น Hot Wheels Premium จะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับทั้งตัว body รถทั้งท้องรถเนี่ยจะเป็นโลหะหมดเลยแล้วก็ตัวล้อจะเป็นล้อที่เป็นล้อยางด้วยนะครับ รายละเอียดประมาณนี้นะสำหรับคันแรก Bugatti Bolide นะครับผม พลิกมาให้ดูด้านหลังแพ็คนิดนึงนี่ด้านหลังแพ็คก็จะบอกนะว่ารถในเซ็ตที่ออกมาพร้อมกันเนี่ยจะมีคันไหนบ้าง5คันก็ตามนี้เลยนะผมมีมาให้ดูทุกคันเลยในคลิปนี้นะเพราะว่าสั่งมาให้ดู2ชุดเลย โอเคเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันเลยดีกว่านะเบอร์1จบไปต่อที่เบอร์2กันบ้างนี่เบอร์2เบอร์2ก็สวยเหมือนกันอันนี้เป็นรถสนามเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น Aston Martin Vantage GTE คือปกติ Aston Martin Vantage มันก็เป็นรถวิ่งถนนธรรมดาแหละแต่นี่เป็นเวอร์ชัน GTE นะเป็นเวอร์ชันรถสนามนะไว้วิ่งในสนามแข่งเท่านั้นก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ชึบซูมให้ดูนิดนึงนี่ รายละเอียดมันก็จะเป็นประมาณนี้นะมันก็จะมีแบบพวกชุดโป่งนะครับชุดสปอยเลอร์ที่อลังการนิดนึงตามสไตล์รถแข่งนะครับเพราะว่าเป็นเวอร์ชันรถสนามเนาะนี่ ฝากระโปรงหน้าก็มีช่องอากาศค่อนข้างใหญ่เลยนะเบิ่มๆเลยนะครับถ้ามองในโมเดลไม่เห็นเนี่ยให้ดูรูปบนแพ็คนะนี่เป็นช่องอากาศค่อนข้างใหญ่เลย นะครับรายละเอียดตัวรถก็ทำมาได้ค่อนข้างดีตัวรถเนี่ยจะเป็นสีเทาเทาแบบเข้มๆเลยเกือบจะดำเลยนะครับแล้วก็ มีความมีเอฟเฟกต์เป็นเกล็ดเม็ดๆเล่นแสงเหมือนกันนะเหมือนกับตัวคันเมื่อกี้เลยมีความระยิบระยับนิดนึง เนาะแล้วก็ตัวรถเนี่ยมีการคาดลายสีเขียวเนี่ยนะตัดมาเป็นเส้นๆด้วยก็สวยงามมากนะเป็นสีเขียวที่จี๊ดมากเลยนี่โอ้โหเขียวปิ๊ดเลย นะครับ สวยมากสวยมากตัวล้อก็สวยนะเป็นล้อแบบแม็ก5ก้านนะครับผม สวยครับอันนี้รายละเอียดด้านหน้าครับให้ดู ด้านหน้าก็ โหดมากครับผม นี่อันนี้ด้านหลังครับ นี่ไฟท้ายก็จะเป็นแบบยาวๆนะครับเรียวยาวแบบนี้เลย สปอยเลอร์ข้างสูงนะคันนี้ด้วยความรถสนามเนาะสปอยเลอร์นี่อลังการจัดโอเคเป็นประมาณนี้นะสำหรับคันนี้ไปดูคันต่อไปเลยดีกว่านะคันต่อไปนี่โอ้โหคันนี้เดือดๆเลยครับผมบอกเลยว่าหลายๆคนน่าจะตั้งตารอคันนี้กันนะในเซตนี้เป็น Ferrari ครับผมด้วยความที่ตอนนี้เนี่ย Hot Wheels กลับมาผลิตรถแบรนด์ Ferrari แล้วนะหลายคนก็อยากได้มาเก็บอยากได้มาครอบครองนะราคาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะเพราะว่า Hot Wheels เพิ่งกลับมาผลิตเนาะคิดว่าพอกลับมาผลิตได้สักพักแล้วเนี่ยสัก2 ปี 3 ปีเนี่ยผมว่าราคาน่าจะเริ่มลงนะแต่อันนี้เป็นช่วงแรกที่ Hot Wheels กลับมาผลิตอยู่นะครับก็หลายๆคนก็อยากจะซื้อเก็บไว้นะครับ ยังมีความไฮกันอยู่ก็เลยราคาอาจจะพุ่งนิดนึงโดยเฉพาะคันนี้ก็น่าจะพุ่งเหมือนกันนะคิดว่า resale กันน่าจะ400-500 ได้อยู่นะครับผมจริงๆราคาตามห้างก็ 400-500 แหละประมาณนั้นนะแต่ผมคิดว่าขึ้นไปถึง600ได้เลยนะสำหรับคันนี้ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เดาเนาะ แต่ราคาดีแน่นอนสำหรับคันนี้นะถ้าเอาไปขายต่อนะครับผมเดี๋ยวลองซูมดูใกล้ๆชัดๆจึ๊บนี่โอ้โหรายละเอียดดีมากครับผมเฟอร์รารี่สวยจัดดีไซน์มันสวยอยู่แล้วนะ อันนี้เป็น LaFerrari นะครับ LaFerrari นี่เป็นชื่อรุ่นนะครับเฟอร์รารี่รุ่น LaFerrari แต่ว่าเวลาเรียกเนี่ยเขาจะเรียก LaFerrari เฉยเลยนะครับแบบนี้จะไม่มีคำว่าเฟอร์รารี่ด้านหน้า นี่โอ้โหรายละเอียดสวยมาก ดูครับรายละเอียดสวยจัดเลยครับ ดู โอ้โห ตัวรถจะเป็นสีแดงสีแดงแบบแดงเฟอร์รารี่เลยแล้วก็ตัดด้วยล้อสีเทาๆนิดนึง สวยมาก อันนี้ด้านหน้าครับผมด้านหน้าก็ทำรายละเอียดมาด้านข้างสวยเลย นะครับนี่ สวยเลยครับ ไฟหน้าลงสีมาครบนะครับโลโก้เฟอร์รารี่ก็ลงสีมาตรงกลางตรงนี้ เนาะแล้วก็นี่ด้านท้ายรถนะครับ ท้ายรถก็ลงสีไฟท้ายแล้วก็โลโก้เฟอร์รารี่มาครบเลย โอ้สวยมากครับผมทำออกมาได้สวยมากครับ โมเดล Hot Wheels คันนี้ LaFerrari สวยจัดไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าสวยจริงๆด้วยความที่ดีไซน์มันสวยอยู่แล้วนะสำหรับเจ้า LaFerrari เนี่ย สวยมากเนาะแล้วก็สังเกตช่วงหลังๆมาเนี่ย Hot Wheels เขาก็ทำกระจกมองหลังมาแล้วนะกระจกมองข้างเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยส่วนใหญ่รถ Hot Wheels ที่ผลิตออกมาไม่ค่อยมีกระจกมองข้างเท่าไหร่เนาะหลังๆเขาเพิ่มเติมรายละเอียดตรงนี้เข้ามาแล้วนะอันนี้ก็มีกระจกมองข้างเพิ่มเข้ามาด้วยนะ รายละเอียดดีมากครับผมตรงนี้ นะครับ สวยสวยสวยเลย โอเคอันว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้า LaFerrari คันนี้นะครับผมโอเคไปดูคันต่อไปกันเลยดีกว่าสำหรับคันต่อไปก็เป็นคันนี้เลยครับผมคันนี้เป็น McLaren Solus GT นะครับก็เป็น Hyper Track Car เหมือนกันนะเหมือนกับเจ้า Bugatti Bolide เลยแต่อันนี้จะเป็นของทางแบรนด์ McLaren นะครับ McLaren Solus GT แน่โอ้โหดูดีไซน์โคตรอวกาศเลยครับคันนี้จะมาเป็นสีส้มนะครับสวยมาก นะครับสวยมาก ตัดด้วยล้อสีเทาเป็นแม็กแบบก้านเยอะๆหน่อย นี่โอ้โหสีส้มตัดดำนะครับมีลายดำคาดด้านบนแบบนี้โอ้โหสวยจัด อันนี้ด้านหลังครับผมด้านหลังเนี่ยไฟท้ายเขาจะเป็นไฟท้ายเล็กๆตรงนี้นะเป็นเรียวๆยาวๆอยู่ตรงนี้ไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่า เขาก็ลงสีมาให้นะ Hot Wheels ลงสีมาให้ด้วยเป็นสีแดงตรงนี้นะแต่ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าตัวรถเป็นสีส้มเนาะแล้วก็ไฟก็เป็นสีแดงๆไม่รู้ว่าจะเห็นตัวไฟท้ายที่เขาทำสีมาหรือเปล่านี่เป็นสีแดงเรียวๆยาวๆนะครับเขาก็ทำสีมาให้เนาะขนาดเล็กขนาดนี้ตรงสปอยเลอร์นี่ก็มีโลโก้แมคคาเรนด้วยนะ สวยมาก นะส่วนด้านหน้าก็เรียบๆแบบนี้เลยนะครับเขาน่าจะไม่ลงสีไฟหน้ามานะ อาจจะลงสีไม่ได้แหละเพราะว่าไฟหน้าก็เล็กมากเหมือนกันเล็กกว่าไฟหลังอีกดูดิดูจากรูปมันเป็นไฟแบบ เรียวๆเล็กๆอยู่ตรงด้านหน้าแบบนี้นะครับ น่าจะลงสีไม่ได้ ก็เลยเรียบๆแบบนี้เลยนะแต่ก็ไม่ดูแย่นะดูปกติมากลงสีไม่ได้นี่ผมเข้าใจเลยเพราะว่าไฟหน้ามันแบบเป็นแค่เส้นไฟเล็กๆอยู่ด้านหน้าเองอะ จะลงสีไม่ได้ก็ไม่แปลกแต่โดยรวมสวยนะคันนี้ลงสีมาได้ค่อนข้างสวยแล้วนะครับแล้วก็ตัวโมเดลตัวอะไรก็สวยอยู่แล้วนะครับออกแบบมาได้ดีอยู่แล้วนะจากทางแบรนด์แมคลาเรนสวยมาก ดีไซน์โคตรอวกาศเลยครับคันนี้ โอเคครับเป็นประมาณนี้นะสำหรับเจ้า McLaren Solus GT นะครับผม โอเคเป็นประมาณนี้ ไปดูคันต่อไปนะครับคันต่อมาก็จะเป็นคันสุดท้ายแล้วนะของเซตนี้อันนี้เป็นเบอร์ 5 เลยเบอร์สุดท้ายของเซตอันนี้จะเป็นรถจากทางแบรนด์ Pininfarina รุ่น Battista จริงๆชื่อแบรนด์มันยาวกว่านี้นะถ้าชื่อเต็มๆเลยเนี่ยก็จะเป็น Automobili Pininfarina รุ่น Battista นะครับอันนี้ถ้าที่รู้เนี่ยจะเป็นรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้า ซึ่งดีไซน์ก็นี่ครับตามนี้เลยครับเรียบๆนะแต่ว่าเป็นเรียบๆที่สวยมากสมกับเป็น hypercar คันนี้ Hot Wheels ทำออกมาเป็นสีเขียวแบบเขียวเข้มเลย นะ ก็ดูแบบเรียบหรูดูแพงมากรายละเอียดตามนี้นะล้อจะเป็นสีเทานะส่วนใหญ่รถในเซตนี้จะเป็นล้อสีเทาเกือบหมดเลย เนาะ นี่ล้อสีเทาตัดเขียวนะครับอันนี้รายละเอียดด้านหลังครับ ไฟก็จะเป็นเล็กๆเรียวยาวเหมือนกับคันอื่นๆเลยนะ รู้สึก hypercar ยุคหลังๆมันนิยมทำไฟแบบนี้นะ ไฟแบบเล็กๆเรียวยาวแบบนี้ในกล้องไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า ไม่ค่อยโฟกัสด้วยขออภัยด้วยนะครับ นี่ รายละเอียดประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้ด้านหน้าครับผม ด้านหน้าเขาก็ทำการลงสีไฟหน้ามาให้ครบคันเลย นะเป็นประมาณนี้นะสำหรับคันนี้คันนี้ดีไซน์สวยเหมือนกันนะดีไซน์แบบเรียบๆหรูๆเป็นประมาณนี้สำหรับคันสุดท้ายนี้นะครับ Pininfarina Battista โอเคเอาว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้มาเปิดลุ้นให้ดูสำหรับเซต Euro Speed เนาะก็เกลือกันไปไม่ได้คันเบอร์0นะไม่ได้คันหายากแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแต่ละคันที่อยู่ในเซตเนี่ยก็สวยๆทุกคันคันที่ซ้ำเนี่ยผมว่าผมจะไปขายออกนะไม่ได้เก็บเอาไว้ นะ ส่วนที่เก็บเอาไว้เนี่ยจะเก็บไว้แค่ชุดเดียวลองเม้นพูดคุยกันได้ว่าชอบคันไหนกันบ้างใน5คันนี้เนาะถ้าถามผมผมชอบคันไหนสุดผมชอบ2คันนี้ที่สุดนะนี่ เบอร์3กับเบอร์1เลยก็คือ Bugatti Bolide กับ LaFerrari คันนี้นะผมว่า LaFerrari นี้ทำออกมาได้สวยมากเลยคือก่อนที่ Hot Wheels จะเลิกผลิต Ferrari ไปเนี่ยเขาก็ทำ LaFerrari มาขายเหมือนกันนะเป็น Hot Wheels Basic Car ตอนนั้นก็สวยแล้วนะแล้วพอ Hot Wheels เลิกผลิตไปนานแล้วกลับมาผลิตอีกทีนึงเนี่ยเขาก็ทำดีไซน์ใหม่ทำรายละเอียดมากขึ้นนะครับออกมาเป็น LaFerrari คันนี้ดูสวยกว่าเดิมอีกทำเก็บรายละเอียดมาค่อนข้างดีผมชอบมาก Ferrari ก็เป็นแบรนด์ที่เป็นตำนานเนาะดีใจมากที่ Hot Wheels ก็กลับมาผลิตแบรนด์ Ferrari นะครับก็เลยชอบคันนี้มากๆเลยนะแล้วก็ Bugatti Bolide นี่ผมชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะแล้วพอทำมาเป็น Hot Wheels Premium ด้วยก็สวยจัดเลยแต่คันอื่นก็สวยนะคันอื่นผมก็ชอบเหมือนกันแต่ชอบ2คันนี้มากที่สุดเท่านั้นเองเนาะก็ลองเมนพูดคุยกันได้ว่าชอบคันไหนกันสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นอะไรให้ดูอีกมาแกะกล่องอะไรให้ดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า